สวัสดีปีใหม่วันมหาสงกรานต์ขอให้ผู้คนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง รักกันรักกันค่ะ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นมันคงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน และพายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า จะส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวล ลาฟ้าครึ้มเมฆมน และพายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า จะส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่ จงมั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ จงมั่นคงไว้ดังเช่น ตะวัน ขอบคุณค่ะ จริงๆร้องเพลงนี้เพื่อเติมกำลังใจให้นะคะเพราะว่าเห็นความมั่นคงของหัวใจพี่น้องทุกคนอยากจะปรบมือให้ทุกคนเลย เราจะอยู่เคียงข้างกันนะคะ ใครบางคนบอกว่าแหม อยู่ตรงนี้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมาที่สวนลุมเหมือนกับ ได้มาต่างจังหวัด มา ดูทิวไม้มาดูน้ำนอกเหนือจากนั้นมาดูน้ำใจของพี่น้องมวลมหาประชาชนตรงนี้เหมือนกับไปครบทุกจังหวัดเลยถูกไหมคะ
เล่นกันสุภาพด้วยนะที่นี่
<laughs> ใช่น่ารักมาก
เล่นน้ำสุภาพด้วย
นี่ก็เป็นมือกีตาร์น้องแคปกีตาร์มวลมหาประชาชนเพราะว่าจริงๆอยู่แทบทุกวงเลยนะคะปรบมือให้น้องแคปหน่อยค่ะเมื่อสักครู่อยู่กับวิภาวดีตอนนี้อยู่กับเรา <laughs> หวังว่าจะมีโอกาสได้ไป ชนะเมื่อไหร่เราไปเยี่ยมพี่น้องทุกจังหวัดเลยเนาะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
นะคะ อ่าคราวนี้บีเตรียมเพลงมาเพลงหนึ่ง กอดฟ้าแล้วฉันจะมากอดเธอค่ะ ถนนก็มีแต่รถติด ควันพิษก็ลอยอยู่เต็มฟ้า ชีวิตก็มีแต่ปัญหาอ่อนล้าจนเหมือนไม่มีแรง เธอเองก็คงไม่ชอบใจ เธอรักก็ เราจะแห้งแล้งก่อนฉันและเธอจะเปลี่ยนแปลงฉันคงต้องทำอะไรสักอย่างขอแค่เพียงอาทิตย์เดียว bye bye จะเดินทางไปเข้าป่าขอเพียงได้รอนแรมไปซ่อมใจที่โรยราอยู่กับลมกับฟ้าบ้างก็ดีให้ฉันได้ไปกอดกับธรรมชาติให้ฟ้าและอากาศนั้นช่วยเยียวยาเบื่อแล้วเมืองกรุงทั้งยุ่งวุ่นวายหนักหนาฉันขอเวลาหลบไปไกลๆก็เท่านั้นให้ฉันได้ไปกอดกับสายลมและภูเขาให้หัวเขาจุ่มในสายลำธารใจที่มันท้อฉันขอให้มันได้พักสักวันกอดกับฟ้าแค่ไม่นานแล้วฉันจะกลับไปกอดเธอหวังว่าเธอคงจะไม่ว่ากันหวังว่าเธอคงยอมให้ฉันไปหัวใจที่อ่อนเพลียจะเคลียร์ได้เมื่อไรจะรีบกลับไปไม่รีรอขอแค่เพียงอาทิตย์เดียว bye bye จะเดินทางไปเข้าป่าขอเพียงได้รอนแรมไปซ้อมใจที่โรยราไปอยู่กับลมกับฟ้าบ้างก็ดีให้ฉันได้ไปกอดกับธรรมชาติให้ฟ้าและอากาศนั้นช่วยเยียวยาเบื่อแล้วเมืองกรุงทั้งยุ่งวุ่นวายหนักหนาฉันขอเวลาหลบไปไกลๆก็เท่านั้นให้ฉันได้ไปกอดกับสายลมและภูเขาให้หัวเขาจุ่มในสายลำธารใจที่มันท้อฉันขอให้มันได้พักสักวันกอดกับฟ้าแค่ไม่นานแล้วฉันจะกลับไปกอดเธอขอแค่เพียงอาทิตย์เดียว bye bye จะเดินทางไปเข้าป่าที่สวนลุมนี่เองโรงแรมไปซ่อมใจที่โรยราอยู่กับลมกับฟ้าบ้างก็ดีให้ฉันได้ไปกอดกับธรรมชาติให้ฟ้าและอากาศนั้นช่วยเยียวยาก็เบื่อแล้วเมืองกรุง ต้องยุ่งวุ่นวายหนักหนาฉันขอเวลาหลบไปไกลๆก็เท่านั้นให้ฉันได้ไปกอดกับสายลมและภูเขาให้หัวเขาจุ่มในสายลำธารใจที่มันท้อฉันขอให้มันได้พักสักวันกอดกับฟ้าแค่ไม่นานและฉันจะกลับไปกอดเธอ อยากจะกอดให้ครบแต่ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเดินมาก็ส่งกอดมาตลอดทางเลย ก็แม่อย่างนี้เราต้องให้รางวัลพี่ๆหน่อยนะ เรามาให้รางวัลด้วยเพลงนี้ดีกว่า อ้าวพี่แคปก็จะเปลี่ยนกีตาร์นะคะ ไม่พี่แคปไม่ดังนะคะ
สุด
อ๋อดังแล้ว
สายขาดไปแล้ว
บีว่าทุกคนร้องได้ช่วยบีร้องด้วยแล้วกันนะคะ อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างกันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ แค่เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ แค่เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ ส่งเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ ส่งเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น และคือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้ เธอ ขอบคุณค่ะ